เรียน พี่น้องประชาชนและเรียนสื่อมวลชน ทุกท่านนะครับ ในวันนี้นะครับ ผม มายืนอยู่ตรงนี้เพื่อแถลงถึงเรื่องที่ เกิดขึ้น ต่อ ตัวผม และครอบครัวนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อสองสัปดาห์ ที่ผ่านมาซึ่งผมเชื่อว่า เรื่องดังกล่าว เกิดขึ้นโดยมีสาเหตุมาจากการปฏิบัติหน้าที่ของผมในฐานะเป็น ผู้แทนราษฎร เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผมได้รับการแจ้งจากพนักงานประจำอาคารที่ผมได้พักอาศัยอยู่ ว่าเมื่อเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกายี่สิบห้านาที มีชายไม่ทราบชื่อจำนวนสองคน ขับรถยนต์ยี่ห้อโตโยต้าฟอร์จูเนอร์สีบรอนซ์ทะเบียนชกชปปสามเก้าเจ็ดแปด กรุงเทพมหานคร เข้ามาและพยายามขอให้พนักงาน ดังกล่าวได้เปิด ประตูอาคารให้พวกเขาสามารถเข้ามายังห้องพักของผมได้ บุคคลดังกล่าวนะครับได้อ้างว่าตัวเองเป็นเพื่อนของภรรยาผม พร้อมกันนั้นก็ได้แสดงรูปถ่าย ซึ่งเป็นรูป ที่ ปกติแล้วเราจะใช้รูปดังกล่าวในการติดต่อกับราชการ ซึ่งนับว่าเป็นความโชคดีที่พนักงานอาคาร ไม่ได้มีการ เปิดประตูเพื่อให้บุคคลต้องสงสัยทั้งสองคนขึ้นมาได้ เหตุการณ์ที่ได้กล่าวมานะครับมีภาพบันทึกเป็นกล้องวงจรปิด ซึ่งตั้งแต่บุคคลที่บุคคลเหล่านั้นเนี่ยขับรถยนต์เข้ามาไปจนถึงตอนที่เขาเข้ามาติดต่อกับพนักงานเพื่อขอให้เปิดประตูมีอีกรูปหนึ่งนะครับ ผมและภรรยา ไม่รู้จักกับชายในภาพทั้งสองคนแม้แต่น้อย และไม่มีทางที่จะยินยอมให้บุคคลที่ไม่รู้จักบุคคลแปลกหน้า ขึ้นมายังห้องพัก ของผมได้ ในเวลาต่อมาถัดอีกแค่สองวันหรือวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาห้าสิบหกนาที มีผู้ที่ติดต่อเข้ามายังโทรศัพท์ของภรรยาผม ด้วยหมายเลข ศูนย์ เก้า สี่ เก้า สี่ หนึ่ง สาม เจ็ด สอง สาม แล้วถามว่า ปลายสายที่พูดอยู่ใช่ภรรยาของผมหรือไม่ เมื่อบอกว่าใช่ สายดังกล่าวก็ตัดไป ทางผมและภรรยาของผมพยายามที่จะติดต่อหมายเลขดังกล่าวอีกหลายครั้ง ก็ปรากฏว่าไม่สามารถติดต่อได้ ซึ่งจากการสืบหาข้อมูลของผมผ่านทางแอปพลิเคชันที่ปกติแล้วเอาไว้ตรวจสอบว่าหมายเลขดังกล่าวเคยถูกบันทึกเอาไว้อย่างไร ก็พบว่าเคยมีผู้บันทึกหมายเลขโทรศัพท์ดังกล่าวว่า พี่แมว วักสวักนอ ผมก็ไม่ทราบนะครับ ว่า คำว่าสวักนอ เป็น ความหมายที่เป็นตัวย่อมาจากอะไร แต่ดูแล้วไม่น่าสบายใจเท่าไหร่ หลังจากเกิดเหตุดังกล่าวนะครับ ผมได้เข้าร้องทุกข์ ต่อสถานีตำรวจภูธรรัตนาธิเบศร์ ถึงความ ไม่ปลอดภัยที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ซึ่งผมก็หวังว่าทางสภ.รัตนาธิเบศร์จะทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มความสามารถ อย่างไรก็ตามนะครับ ข้อมูลเชิงลึกที่มากไปกว่าที่ผมแสดงให้หลายท่านได้เห็น ผมได้ทราบว่าหมายเลขดังกล่าวนะครับ ถูกจดทะเบียนโดยคนต่างชาติ ซึ่งอาจจะถูกใช้โดยหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งของราชการตำรวจได้ ส่วนทะเบียนรถเท่าที่ตรวจสอบ ก็มีความเป็นไปได้สูงว่าเป็นทะเบียนปลอม ซึ่งข้อมูลเชิงลึกที่ผมได้ก็คือหมายเลขทะเบียนนี้เป็นของรถ อีกประเภทหนึ่ง และข้อมูลที่ลึกไปกว่านั้นนะครับ คือบุคคลที่อยู่เบื้องหลัง กรณีนี้ คือเจ้าหน้าที่รัฐที่มียศที่ใหญ่มาก ซึ่งอาจจะมีส่วนได้เสียกับการอภิปรายเรื่องตั๋วช้าง ซึ่งเป็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจเมื่อวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา พี่น้องสื่อมวลชน พี่น้องประชาชนที่เคารพครับ ความพยายามดังกล่าว ไม่ใช่การสืบราชการลับ ไม่ใช่การทำหน้าที่ ตามปกติวิสัยของเจ้าหน้าที่รัฐ แต่เป็นความพยายามที่มุ่งหมาย ให้ผมเกิดความหวาดกลัว เพื่อให้ผมหวาดกลัวที่จะปฏิบัติหน้าที่ ในฐานะของการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งที่ผ่านมา ผมได้ทำหน้าที่ในการตรวจสอบรัฐบาล ในการทำหน้าที่ของการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร อย่างเต็มที่ สิ่งที่เกิดขึ้น กับตัวผม ผมคิดว่าไม่ได้เกิดขึ้นแค่ ต่อตัวผมในความหมายของนายรังสิมันต์ โรมเท่านั้น แต่ต่อไปนี้ในการทำหน้าที่ของพวกเรา ที่ทำหน้าที่ในการตรวจสอบ ที่ทำหน้าที่ในการเป็นสส ที่ต้องพูด ในเรื่องที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชน หากเกิดขึ้นแบบนี้ต่อไป เราอาจจะไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ ได้อย่างเต็มที่ก็ได้ อย่างไรก็ตามครับผมขอให้ความเชื่อมั่นว่าผมจะยังคงทำหน้าที่ของผมอย่างเต็มที่ต่อไป ถ้าพวกเขาต้องการให้ผมกลัว เขาจะไม่มีวันได้สิ่งนั้น แต่เขาจะได้รับการปฏิบัติหน้าที่ที่เข้มข้นขึ้น ที่หนักมากขึ้น เพื่อให้การทำหน้าที่ของการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สมบูรณ์แบบและดีที่สุดคุ้มค่าต่อเงินภาษีของพี่น้องประชาชนอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย สิ่งที่เราทำไปทั้งหมดทั้งผมและพรรคก้าวไกล เรายืนยันว่าเราต้องการสร้างโลกที่ดีกว่า เราอยากจะเห็นรัฐบาล ที่ทำหน้าที่ โดยใช้เงินภาษีของประชาชนอย่างคุ้มค่าและมีประสิทธิภาพ ถ้าการทำหน้าที่นั้น เป็นการทำหน้าที่ที่ท้ายที่สุดจะนำมาซึ่งอันตรายต่อพวกเรา ผมก็เชื่อว่า ประชาชนจะอยู่เคียงข้างพวกเรา และไม่มีทางปล่อยให้พวกเราต้องโดดเดี่ยวเผชิญกับอันตรายที่อาจจะ มาจากรูปแบบ ที่เป็นทางการหรือไม่เป็นทางการก็ตาม ก็ ยืนยันอีกครั้งนะครับว่าการทำหน้าที่ของผม จะยังดำเนินต่อไป และหนังสือเล่มนี้ซึ่งเป็นการรวมคำอภิปรายตั้งแต่ป่ารอยต่อจนถึงตั๋วช้างจะเป็นสิ่งที่ยืนยัน ว่าในการทำหน้าที่ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากพรรคก้าวไกลจะยังคงมีประสิทธิภาพคุ้มค่าต่อเงินภาษีประชาชนต่อไป ก็ ขอบคุณนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมขออนุญาตให้สื่อมวลชนได้ถามเชิญเลยครับ มีใครมีคำถามไหมครับ
ขอขอรูป รูปไหนครับ ทีละรูปทีละรูป
จริงๆถ้าดูนะครับ อันนี้จะเป็นรถยนต์ โตโยต้าฟอร์จูเนอร์ บนรถนะครับมีตราสัญลักษณ์บางอย่าง ผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นสัญลักษณ์ที่เป็นของหน่วยงานราชการหรือไม่นะครับ ถ้าเราไปดูรูปต่อไปนะครับ อันนี้จะเป็นรูปเต็มคัน นะครับ ต่อไปนะครับ นี่คือบุคคลต้องสงสัยนะครับ ซึ่งมีสองคน คนแรกจะอยู่ดำๆตรงนี้ คนที่สองจะอยู่ตรงนี้ ถ้าพี่น้องประชาชนทางบ้านเห็นแล้วคุ้นหน้าคุ้นตาคลับคล้ายนะครับก็สามารถที่จะส่ง ข้อมูลนะครับมาทางเพจ Facebook ของผมได้นะครับ นี่ก็เป็นอีกบุคคลหนึ่งนะครับ จะพบว่าบุคคลนี้นะครับ ใส่ เอ่อใส่มาสนะครับ มีหมวกนะครับ อาจจะระบุได้ยากหน่อยนะครับ อันนี้อันนี้ข้ามไปเลยก็ได้ครับ อันนี้เป็นตอนนั่งรอ อันนี้เป็นสิ่งที่อาจจะพอยืนยันได้ว่าบนบริเวณนิ้วก้อยนะครับ มีแหวนหนึ่ง ผมก็ดูไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะครับ ว่าเป็นแหวนอะไรนะครับ ส่วน ด้านนี้นะครับ ผมก็ไม่มั่นใจนะครับว่าแอปพลิเคชันดังกล่าวเนี่ย มันจะระบุได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมนะครับ แต่นี่คือข้อมูลที่ผมได้มากที่สุดจากการใช้แอปพลิเคชันจากการค้นคว้าด้วยตัวเอง ว่าครั้งหนึ่งเคยมีการระบุ บันทึกนะครับไว้ในโทรศัพท์ของเบอร์นี้ว่าเป็นพี่แมวสอนอ ใครรู้จักพี่แมวสอนอนะครับ ก็รบกวนช่วย ส่งข้อความมาบอกผมหน่อยว่าเขาคือใครนะครับ คือ ผมใช้เวลาสองสัปดาห์นะครับในการ ร้องทุกข์ไปยังสถานีตำรวจแล้วนะครับ แต่จนถึงวันนี้ผมยังไม่ได้รับความคืบหน้า อะไรเลยนะครับ ก็หวังว่าพื้นที่แห่งนี้นะครับจะเป็นพื้นที่ ที่ประชาชนนะครับ จะช่วยนะครับในการตามหาบุคคลดังกล่าวนะครับ มิเช่นนั้นเนี่ยในการทำหน้าที่ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แบบพวกเรานะครับ กับผมเนี่ยมันไม่เท่าไหร่ ผมมันก็เป็นหมูไม่กลัวน้ำร้อนอยู่แล้วนะครับ แต่กับคนอื่นๆที่พยายามปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตจะเป็นอย่างไร และถ้าส, สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรผู้แทนราษฎรที่เป็นของประชาชน ยังตกอยู่ภายใต้ความหวาดกลัว แล้วประชาชนจะเหลืออะไรนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมยืนยันว่าในการแถลงครั้งนี้ มันอาจจะดูเป็นเหมือนเรื่องส่วนตัว แต่ผมเชื่อจริงๆว่าเรื่องส่วนตัวดังกล่าวนะครับ ที่จะฟังดูเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันเป็นผลมาจากการที่ทำหน้าการทำหน้าที่ในฐานะเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับ ก็ถ้าสื่อมวลชนไม่มีคำถามนะครับ ผมก็ขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนทุกคนมากนะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ติดตามทางบ้าน ก็ฝากช่วยกันตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ